ฟังธรรมอีก 20 กว่านาทีเนาะ มารวบรวมกันสวดมนต์ ร่วมกันสร้างคุณงามความดี พรุ่งนี้ก็วันโกนแล้ว แต่วันนี้ปลงผมก่อน เพราะพรุ่งนี้มันไม่สะดวก มีญาติโยมเข้ามาพัฒนาวัด วัดห้วยหงหลวง ชาวบ้านก็ 100 กว่าหลังคาเรือนก็มารวบรวมกันทำงาน มาถอนหญ้า มาขุดดินปลูกต้นไม้ตามเหตุตามปัจจัย เพราะชาวบ้านเขาก็สามัคคีกันดีอยู่ ในคนมีศรัทธาตั้งมั่น แต่บางคนก็มาทุกวัน ศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระอริยสงฆ์ แต่บางคนก็ไม่ค่อยได้มา แต่ก็มาประกาศก็มา บางคนก็ไม่มาเลยก็มี แล้วแต่เหตุปัจจัย เพราะคนเรามันก็อยู่ที่ศรัทธาเนี่ย เพราะศรัทธามาก ถ้ามันไม่มีปัญญา มันก็งมงาย งมงายไปในเชื่อในสิ่งต่างๆ เชื่อในนอกศาสนา เชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ เชื่อในผีสางเทวดาต่างๆ ไม่เชื่อในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่าผู้ใดเชื่อเอาสรณะพวกนี้มาเป็นสรณะไม่เป็นที่พึ่งอันสูงสุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แต่ผู้ใดถือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่ตั้งมั่น เป็นมีศรัทธาไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน ศรัทธาวิริยะ สติ สมาธิ ปัญญานี่ พละคือพลัง อินทรีย์ความเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี แล้วก็เป็นผู้มีศรัทธาด้วย มีปัญญาด้วยเนี่ย ผู้ที่มีปัญญาอย่างเดียวไม่มีศรัทธาก็มีทิฏฐิ มีมานะอัตตาตัวตนเนี่ย ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องวัดวาศาสนา ไม่สนใจเรื่องจิตเรื่องวิญญาณ ไม่สวดมนต์ ไม่แผ่เมตตา วันพระไม่เข้า วันพระเจ้าไม่นบ ไม่ไหว้พระ ไม่นบพระเนี่ย บางทีก็เอาหัวพระนี่เป็นปฏิทินอีก เห็นพระปลงหัวนี่วันโกนแล้ว พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วเนี่ย บางคนจะเป็นอย่างนั้น เอาหัวพระเป็นปฏิทินไป เพราะไม่ได้สนใจวันพระวันโกน หาเช้ากินค่ำ อยู่ไปวันๆ มีทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน บางคนก็เป็นจบถึงด็อกเตอร์ เป็นถึงปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ก็ไม่ได้เชื่อในศาสนา ไม่เชื่อในคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เกิดมามีแต่อัตตา มีทิฏฐิ มีมานะเนี่ย เลยไม่สนใจเรื่องจิตเรื่องวิญญาณ ภพหน้าชาติหน้า ไม่สนใจเรื่องอดีตว่าอดีตมาส่งผลปัจจุบัน ปัจจุบันส่งผลอนาคต เพราะปัจจุบันมันมาจากอนาคตนั่นเอง เพราะปัจจุบันนี้ก็เป็นอนาคตข้างหน้า อนาคตจะดีไม่ดีก็อยู่ปัจจุบันเราเนี่ย เรามีความตั้งมั่น มีความเชื่อ มีความศรัทธาแล้ว แล้วก็ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ผู้ใดมีสมาธิมาก แต่ไม่มีปัญญา อันนี้ก็หลง มีสมาธิไม่มีปัญญาก็หลงเชื่อไปในสิ่งต่างๆ บางคนมีปัญญาอย่างเดียว แต่ไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยง ไม่มีปัญญาก็ฟุ้งซ่านก็เหน็ดเหนื่อยทำงานก็เหน็ดเหนื่อยไปไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้มีปัญญามากแต่ไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยงทำไปก็เหนื่อยเปล่าไม่ได้ประโยชน์มากเพราะไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยงตัวปัญญานั่นเอง ผู้ใดที่ มีสติมากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่สตินี้สำคัญมากสติวินโยตโปสตินี้เป็นคู่กับจิต เพราะมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีสติ เนี่ยตัวสติตัวสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมต่างๆเนี่ยผู้ที่มีสติ พร้อมแล้วก็เป็นผู้ที่ มีปัญญามีจิตที่นิ่งจิตที่สงบจิตที่ระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลายนี่ พระพุทธเจ้าถึงตรัสบอกครูบาถึงอาจารย์ถึงบอกไว้ ผู้ใดมีความเพียรอยู่ ไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยงเนี่ยก็ มีความเพียรไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยงก็ รำคาญหรือว่าฟุ้งซ่านรำคาญไปหรือว่าไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังนี่ ผู้ที่ใดมีที่สมาธิ อย่างเดียวไม่มีวิริยะต่อเนื่องมันก็เกียจคร้านเกียจคร้านไม่ทำการทำงานมัวแต่กอนแล้วนินกินแล้วก็นอน อันนี้คือว่าไม่มีความเพียรไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญาไม่มีวิชาไม่มีวิมุตติเรื่องถึงความหลุดพ้น ฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาท่านเป็นศาสนาแห่งเหตุผล แห่งการเวียนว่ายตายเกิดการเวียนว่ายตายเกิดพุทธเจ้าแจ่มแจ้งจริงๆท่านถึงเอาธรรมคำสั่งสอนของพระธรรมมาสอนให้เรานี้ประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรม ในวันอาสาฬหบูชาอีก2 วันข้างหน้านี้เมื่อลืน จะเป็นวันที่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้หมุนไปสู่จิตใจของ พุทธบริษัทหรือว่าไปสู่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่าด้วย นี่นะการไม่หมกมุ่นในกามคุณ การไม่ทำตนให้ลำบากย่อมา2 ข้อจากธรรมจักร ย่อมา2 ข้อคือว่าไม่ เพลิดเพลินไม่ให้เพลิดเพลินในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์หรือว่าไม่ข่มกิเลสราคะโทสะโมหะให้จมแช่อย่างเดียวเหมือนชั้นพรหมนี่ ทำกายให้ลำบากนะอัตถกิมฐานุโยโคนี่ หัวใจของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นี่นะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟัง พระธรรมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้มารู้เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคาอรหันต์ตามลำดับนะ พุทธเจ้าท่านถึงบอก ใน อนัตตลักขณสูตรว่า รูปังอนัตตา รูปของเรานี้ไม่ใช่เรามันเป็นแค่ของอาศัยอยู่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวไม่นานก็ต้องจากกันไป เพราะดินน้ำลมไฟเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พอมันเกิดขึ้นเป็นอนิจจัง พอเป็นอนิจจัง พอไม่เที่ยงมันถึงเป็นทุกข์ พอเป็นทุกข์มันก็เป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นแค่ของจะให้มันตายวันนี้ก็ได้ และให้ตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ ถ้าคนมีความหลงในร่างกาย เพลิดเพลินในร่างกาย หรือว่าเห็นสังขารเป็นกองทุกข์เหมือนสร้างศพก็ไปทำร้ายฆ่าชีวิตเจ้าของ อันนี้ถือว่าเป็นบาปกรรมมาก ทำเนรคุณต่อพ่อแม่ พ่อแม่ยังไม่ฆ่าลูกเลย ตัวเองยังมาฆ่าตัวเองทำร้ายชีวิตร่างกายของตัวเอง ก็ทำให้กอดจมไปสู่ความทุกข์ เป็นสัมภเวสี เป็นผู้ที่ตกอบายภูมิ เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เป็นต้น แต่ถ้าผู้ใดที่มีความศรัทธา มีความตั้งมั่น ในการสวดมนต์ ในการแผ่เมตตา ในการโมทนา การอ่อนน้อมถ่อมตน ในการฟังธรรมะมาเทศนา หรือการฝึกฝนอบรมจิตใจ เป็นผู้มีของเก่า มีบุญเก่ามาก่อน บุญเก่าของเก่าคือว่าบุญที่เราได้สั่งสมได้สร้างขึ้นมา ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานั่นเอง ศรัทธาในตัวพระพุทธเจ้า ศรัทธาในพระปัจเจก ศรัทธาในพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ศรัทธาในพระอริยเจ้า โสดาบัน สกิทาคา อนาคา อรหันต์ว่ามีจริง มีบุรุษสี่คู่แปดจำพวกจริง เป็นผู้ที่หลุดพ้นเข้าถึงสู่มนุษย์สมบัติก็มี เกิดเป็นสวรรค์สมบัติก็มี เกิดเป็นพรหมสมบัติก็มี เข้าสู่พระนิพพานสมบัติก็มี มีสี่ช่องทางที่ไปสู่ในทางความเวียนกลางหรือว่าเวียนสูงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกเข้าสู่พระนิพพานเลย ถือว่าบุคคลเวียนต่ำคือเวียนต่ำคือว่าอบายภูมิสี่นะ เวียนไปสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานในสี่ช่องทางที่ไปสู่อบายภูมิ เพราะมีราคะมาก มีโทสะมีโมหะมาก มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเนี่ยนี่รักแบบผูกพันรักแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยรักแล้วก็โลภอีกโลภอยากได้คนหนึ่งก็ไม่รู้จักพอสองสามสี่คนไม่รู้จักพอนัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ตรงข้ามกันกับนัตถิปัญญาสมาลาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีแสงสว่างของพระพุทธเจ้านะไม่ได้แสงสว่างแห่งปัญญาความรู้แบบโลกโลกถ้าความรู้แบบโลกโลกมันก็อาศัยโลกนี้อยู่ได้ แต่ก็ไม่สามารถให้มันพ้นจากความทุกข์ไปได้ เพราะอะไรเพราะยังมีอัตตาตัวตนมีมนะเก้านั่นเองมนะเก้าตัวเองสูงกว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขาก็ยังไม่ใช่เพราะไม่ละอัตตาตัวตนตัวเองสูงกว่าเขาถือเสมอเขานี่ก็ยังไม่ใช่ตัวเองสูงก็ถือว่าต่ำกว่าเขาก็ไม่ใช่อีกตัวเองเสมอเขาถือว่าสูงกว่าเขานี่ถือไปเทียบผู้อื่นตัวเองเสมอเขาก็เสมอเขาไม่พัฒนาให้สูงไปหรือว่าออกจากมานะเก้าไม่ได้ตัวเองเสมอเขาถือว่าต่ำกว่าเขานี่ก็ไม่ใช่แต่ผู้ที่แย่ที่สุด พวกที่ต่ำกว่าเขาถือว่าสูงกว่าเขานี่แย่ ผู้ต่ำกว่าเขาถือเสมอเขาเนี่ย ผู้ตัวต่ำกว่าเขาก็อยู่ต่ำอย่างเขาไม่พัฒนาเป็นกัลยาณชน เป็นอริยชน เป็นผู้ที่หลุดพ้น ไม่พัฒนาตัวเองให้ไปสูงยิ่งขึ้นไป มานะเก้า มันก็อยู่ในตัวบุคคลคนในโลกนี้นะ มีทั้งหมด สามจำพวกนั้นนะ คนที่สูง คนที่กลาง ที่คนที่ต่ำ เนี่ยนะ เราต้องมาเรียนรู้พวกนี้ เพราะผู้ที่ได้เรียนรู้ได้ศึกษาธรรมวินัยย่อมมีความเข้าใจ ย่อมมีความสนใจใฝ่ในธรรม รู้จักอริยสัจสี่ รู้จักปฏิจจสมุปบาท รู้จักสัมมาประธานสี่ และรู้จักโพชฌงค์เจ็ด โพชฌังโคสหิสังคาโตธัมมานังวิริโยตถา วิริยังปิติปัสสัทธิงโพชฌังคาจตถาปเรเนี่ย นี่แหละ เพราะมีความเพียร มีวิริยะ มีสติ มีสมาธิ มีปัสสัทธิ มีสมาธิ มีอุเบกขาต่างๆ อันนี้โพชฌงค์เจ็ดมันรวมเป็นเจ็ดอย่างที่ทำแห่งการตรัสรู้คือต้องมีธรรมวิจยะ มีความต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย เหมือนน้ำหยดเนี่ย เราต้องหยดน้ำไปที่หยด หยดก่อน จากหยดน้ำมันก็เริ่มเป็นสายน้ำแล้ว อันนี้มันจะไม่เห็นหยดน้ำแล้ว เป็นสายน้ำ จากหยดน้ำเป็นสายน้ำก็เป็นแม่น้ำ พอแม่น้ำก็น้ำนี่ก็จะไหลไปสู่ห้วงทะเลมหาสมุทร ห้วงทะเลมหาสมุทรก็เปรียบเหมือนนิพพาน นี่ เปรียบเหมือนนิพพานที่คนมันต้องล่องลอยไปสู่พระนิพพาน ถือว่ามีรสเดียว รสเค็ม รสแห่งความเป็นอนัตตา รสแห่งความว่างเปล่า ความสู่ความหลุดพ้นนั่นแหละ ถ้าเราไม่ติดฝั่งนั้น ไม่ติดฝั่งนี้ ไม่ติดฝั่งนั้นคืออะไร ไม่ติดรูปในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะ ในธรรมอารมณ์ นี่แหละ ฝั่งนั้นคือว่าไม่ติดในสิ่งภายนอก เราไม่ติดในโลกที่มีวิญญาณครอง และโลกที่ไม่มีวิญญาณ โลกที่มีวิญญาณครองก็มีคนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย มีขันธ์ห้า มีขันธ์สี่ มีขันธ์หนึ่ง เราไม่ติดอายตนะภายนอก ไม่ติดผัสสะภายนอก ไม่ติดอายตนะภายใน ไม่ติดภายในก็ไม่ติดในตา ในหู ในจมูก ในลิ้น ในกายเจ้าของ ไม่ได้ติดในการเพลิดเพลินในตา ในหู ในจมูก ในลิ้น ในกาย เรามองเห็นสภาพร่างกาย สภาพตาอีกหน่อยก็มองไม่ค่อยเห็น ต้องใส่แว่น เหมือนพระอาจารย์ต้องใส่แว่น ถ้าใส่แว่นนี่มองลายมือไม่ชัดนะ ต้องอาศัยแว่นช่วย ตัวแว่นเนี่ยตัวสมาธิ ตัวทำให้เรามองได้ชัด กล้องจุลทรรศน์ก็ตาม ถือว่าเป็นตัวช่วย แต่มันก็ไม่ใช่สมาธิที่พุทธเจ้าท่านตรัสบอก แต่สมาธินี้มันต้องเพ่งพินิจเห็นร่างกายเป็นอสุภะอสุภัง เห็นปล่อยวางสังขารได้ เป็นสมาธิ ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิเนี่ย สมาธิมันก็มีสามขั้นด้วยกัน ถ้าเรารู้จักสมาธิเราก็จะเป็นผู้ที่เจริญ เจริญด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติด้วยการเรียนรู้ศึกษา ด้วยการที่เราเรียนรู้ศึกษา ปริยัติคือการเรียนรู้ตาเรื่องหูจมูกลิ้นกายใจของเรา อันนี้อายตนะภายในพอเราไม่ติดภายในเราก็ติดภายนอกไม่ถูกน้ำวนวนไว้ วนวนในกามภพ ในรูปภพอรูปภพเนี่ยวนทั้งสามติดในภพทั้งสามภูมิทั้งสี่เนี่ย ถ้าเราติดพวกนี้มันก็ไปไหนไม่ได้ พอเราติด ใน มารห้าด้วยนะมารห้าก็มีอะไรหนึ่งกิเลสมารกิเลสที่ความอยากความทะยานอยากความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซนี่ต่างๆจนถึงข้อสุดท้ายอัปปมาโนความประมาทนี่อุปกิเลส16มันก็อยู่ในตัวบุคคลเราท่านทั้งหลายอุปกิเลส16เนี่ยเขาเรียกว่ามารอย่างหนึ่ง กิเลสมาร นี่สองขันธมาร สังขารร่างกายเราคงเป็นขันธ์ขันธ์ที่มันไม่สามารถรั้งให้มันอยู่ แบบทรงอยู่แบบเดิมๆได้เหมือนให้หนุ่มสาวให้สวยเปล่งปลั่งอยู่เหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยสังขารมารมารที่มันทำให้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะสังขารมารบางทีเรานั่งสมาธิยุบยุบยิบยิบขันนั้นขันนี้จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญนึกปรุงแต่งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้นะขันธมารบางทีกลางกั้นไม่ให้เราจิตเราไม่ได้สมาธิไม่ได้สติได้ปัญญาเนี่ยนะตัวที่ขันธมาร สามเทวบุตรมารมารที่ปรารถนาเป็นเทพบุตร หรือว่าการกั้นไม่ให้เราอยู่สูงกว่าเทพบุตรอีกไม่ให้เราไปสู่ พรหมสมบัตินิพพานสมบัติขึ้นพรหมสมบัติคือว่าเลขเก้าพรหมวิหารสี่นั่นเองถ้าเข้าสู่เลขเก้าเข้าสู่เลขศูนย์คือว่าเข้าสู่พระนิพพานสมบัติ นี่นะเขาเรียกว่าเทวบุตรมารมารที่กางกั้นไม่ให้เราสร้างคุณงามความดี ข้อที่สี่คือว่ามัจจุมาร มารคือความตาย คือความตายความตายถ้าเราตายแล้วไม่สามารถทำคุณงามความดีได้เป็นตัวตัดรอนเป็นตัวทำให้เราไปตามบาปกับบุญที่เราได้สร้างไว้ไม่สามารถทำได้แต่เรายังไม่ตายเราก็ต้องสร้างคุณงามความดีใครถนัดสวดมนต์ก็สวดมนต์ใครแผ่เมตตาก็พากันแผ่เมตตาใครพากัน สร้างคุณงามความดีแบบไหนก็พากันนั่งสมาธิเจริญสมาธิภาวนา เพราะการภาวนานี่พูดถึงหลักใจในการพิจารณาให้เห็นเป็นกองสังขารธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหก พอเราไม่ติดในพวกนี้เราก็ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ พอเราไม่ติดในพวกนี้เราก็ ไม่ติดในการ เกิดแล้วก็ไม่กลัวตาย ไม่อยากเกิด ถ้าเราเกิดก็เกิดมาทางดี สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเกิดมาในเจอสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง เจอพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่ที่มีสัมมาทิฏฐิ พ่อแม่ที่ดึงให้เรารู้จักพระพุทธศาสนาจะเกิดอยู่ประเทศนอกประเทศนาก็ตาม ท้ายที่สุดก็นับถือศาสนาพุทธ ถึงศาสนาพุทธจะมีน้อยก็ตาม มีไม่ถึงพันล้านคน แต่ก็เป็นศาสนาพูดถึงเหตุผล ศาสนาแห่งความหลุดพ้น ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นศาสนาแห่งความบริสุทธิ์ ไม่ใช่ศาสนาแห่งการทำร้ายกัน เป็นศาสนาที่อยู่เหนือทุกศาสนา ไม่เหมือนศาสนาอื่น เขาถือว่ามีอะไรก็ให้ยกพระเจ้าไปหมดไม่ได้ คนเรามันต้องทำ คนใดทำย่อมได้ผลของกรรมนั้นๆสืบไป แม้แต่พุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ห้ามวิทูธพะที่เป็นลูกของทาสี ที่เป็นเมืองกบิลพัสที่เป็นลูกของทาสีไปให้พระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วก็เกิดลูกออกมาเป็นพระวิทูลในสุดก็โกรธแค้นสักยะวงศ์มาก กรุงกบิลพัสมาก ท่านก็ไปห้ามไม่ให้วิทูธพะเนี่ยไปฆ่าหมู่ญาติท่านห้ามครั้งที่หนึ่งก็ไปห้าม ครั้งที่สองก็ไปห้าม ห้ามไม่ให้ว่าร่มเงาของหมู่ญาติย่อมทำให้เรามีความสุขถึงท่านไปนั่งใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบต้นไม้แห้งๆ แต่พี่ทูธพะก็ตีทับกลับไปทุกครั้ง พอครั้งที่สามข้าก็ลงเล็งข่ายพยานว่ากรรมที่หมู่ญาติของท่านสักยะที่ทำกับวิทูธพะในอดีตชาติเนี่ยไปเบื่อปลาไปฆ่าปลาไปทำร้ายปลาจนตายเกลื่อนปลาตัวนั้นเจ้ากรรมนายเวรนำมาเอาคืน เขาก็จะมาทำร้ายสักยะวงศ์ในที่สุดก็มาตัดคอวงสักยะวงศ์จนตายเหลือแต่พระมหานามะ จนได้เป็นกษัตริย์สักยะวงศ์ต่อไป อันนี้กรรมใครพุทธเจ้าก็ไม่สามารถห้ามได้ แม้แต่พุทธเจ้าท่านมีบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์มีทุกอย่าง แต่กรรมนี้เป็นอยู่เหนือทุกอย่างเนี่ย กรรมมันอยู่เหนือโลก เหนือทุกอย่าง ถึงพุทธเจ้าท่านจะมีบุญญาบารมีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมได้นะเราต้องเชื่อในกฎแห่งกรรม ว่าความตายของเราเกิดมาพร้อมตายพร้อมพลัดพร้อมพรากพร้อมจากพร้อมทิ้งกันไป ก่อนที่เราจะทิ้งสังขารร่างกายเราก็ต้องสร้างคุณงามความดี เมื่อมัจจุมารมาพรากชีวิตของเรา เราก็ไปตามกรรมที่เราได้ทำไว้ในกรรมที่เป็นกุศลกรรมทั้งหลาย กุศลกรรมบท10ถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ต้องมีศีลห้ากรรมบท10จะเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าอยากเกิดเทวดาต้องมีหิริโอตตัปปะด้วย รวมเป็นอีก2ข้อหิริโอตปานี่ก็เกิดเป็นเทวดา ถ้าอยากเกิดเป็นพรหมต้องเจริญฌานเจริญฌานเจริญกสิณเจริญเพ่งฌาน ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน มันจะมีฌาน4ด้วยกันนะถ้าเจริญฌานก็สู่พรหมโลกได้ แม้แต่สมาธิ มันก็เกิดก่อนพระพุทธเจ้าเกิดก่อนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเพราะสมาธิแต่ตัวปัญญาตัววิมุตติโลกุตระยังไม่เกิดขึ้นแต่พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงโลกุตระตอนที่ท่านตรัสรู้ใหม่ๆท่านเลยเอ่ยคำว่าอเนกาสังสารังสันทาวิสังอธิมิสังเมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติกหาการังคาเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนังแสวงซึ่งตัณหาเป็นนายช่างปลูกเรือนบัดนี้เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปเนี่ยท่านว่าตัณหานี่ความทะเยอทะยานในกามโลกโลกประโลกอรูปโลกทั้งหลายทำให้เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ บัดนี้เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำให้เรือนให้เราท่านรื้อหมดแล้วรื้อหมดแล้ว ท่านเลยฆ่าได้ดับการเกิดได้พอไม่เกิดก็ต้องไม่ทุกข์อีก พุทธเจ้าถึงท่านปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ท่านเลยก่อนที่จะปรินิพพานท่านก็บอกให้เราไม่ประมาทในชีวิต พอไม่ความตายเราไม่เลือกว่าจะตายวันไหนเรามันสร้างคุณงามความดีเนี่ยมัจจุมารมารคือความตายนี่ข้อที่4ข้อสุดท้ายมารข้อที่5คือว่า อภิสังขารมารมารที่ยิ่งใหญ่ มารที่เป็นอวิชชาความครอบงำให้มนุษย์สัตว์ทั้งหลายได้เวียนว่ายตายเกิดในกามภพในรูปมาภพอรูปภพนี่อวิชชาหรือว่าเป็นมารที่ยิ่งใหญ่ เป็นมารที่มันครอบคลุมในโลกนี่กามโลกรูปโลกอรูปโลกมารพวกนี้มันจะอยู่ในชั้น มิมรสวดีในชั้นที่6นั้น ชั้นที่5วัดที่6เนี่ยนะ พญามารที่ท่านสิงสถิตอยู่ที่นั่นนะแม้แต่จิตวิญญาณดวงหนึ่งเขาก็ไม่อยากให้ เขาไปหลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกอรูปโลกเมื่อครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ท่านเข้าฌานเข้าสมาธิจิตใจนิ่งจิตใจสงบ พอจิตใจนิ่งสงบท่านก็เอามีดโกนๆที่ปลงผมเนี่ยมาปาดคอมาจ่อที่คอถ้าได้สมาธิเข้าลึกเข้าถึงฌานสมาบัติท่านจะเอามีดเชือดคอเจ้าของเนี่ย ฝ่ายพญามารก็เห็นว่าลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้านี้จะเอามีดปาดคอจะทำฆ่าตัวเองตายเลยมาบอกพุทธเจ้าว่า ขอให้พระพุทธเจ้านี้ช่วยไปห้ามลูกศิษย์ของท่านท่านจะฆ่าตัวเองตาย ในที่สุดพระภิกษุรูปนั้นอายุขัยท่านก็หมดในที่สุดท่านก็หมดลมหายใจพร้อมกับเข้าสู่พระนิพพานไป ฝ่ายมารก็ไม่รู้ว่า วิญญาณของภิกษุรูปนี้ไปไม่เกิดไม่ดับ หรือว่าเข้าสู่พระนิพพานไม่รู้นะตามหาสามแดนโลกธาตุก็ตามหายังไงก็ไม่เจอ ไปทางไหนก็ไม่เจอเลยมาหาพระพุทธเจ้า ต่อหน้าพระพุทธเจ้าก็เป็นคนหนุ่มพญามาร สักพักก็เป็นคนวัยกลางคน พอถามพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆก็ว่า ลูกศิษย์ของท่านไปไหนพุทธเจ้าว่าเธออย่าไปตามหาเลยลูกศิษย์ของเรานี่เข้าสู่โลกุตธรรมไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว เธอจะไปเอาอะไรกับจิตดวงจิตดวงวิญญาณดวงเดียว ในที่สุดมารก็โกรธแค้นมากก็เป็นคนแก่หน้าตา ดุร้าย ในที่สุดก็เป็นหมอกเป็นควันไปต่อหน้าพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้แต่จิตดวงวิญญาณดวงเดียวก็ไม่อยากให้พ้นจากอุ้งมือมารนี่นะ มาลาทิเลเนี่ยที่เราสวดพาหุง มหากาลที่เราสวดตอนเช้าตอนเย็นตอนอะไรก็ตาม นี่นะมารถือว่ามันมีกำลังมาก ลูกสาวพญามารก็มีนางตัณหานางราคานางอารดีเนี่ยมีสามนางด้วยกัน มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ทุกจิตดวงวิญญาณมีนางตัณหาหามาตันนางราคา นางราคาคือว่ามีราคาเท่านั้นเท่านี้จะมีกี่ล้านกี่หมื่นกี่แสนกี่โกดโกดมันก็หมดได้ นางตัณหานางราคานางอารดีเรามีความยินดีในอุปทานขันธ์หรือเปล่าเรามีความยึดมั่นในขันธ์ห้าหรือเปล่าธรรมะของพุทธเจ้าก็ ไม่ออกจากกายจากใจเราไปไหนไม่ออกจากขันธ์ห้าอายตนะหกไม่ออกจากพวกนี้ไปไหนฉะนั้นเรามาเรียนรู้ทุกวันมาศึกษาอบรมมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็เพื่ออะไร เพื่อให้เรารู้อุปทานในขันธ์ห้าให้รู้ละเลิกปล่อยวางกันไป ถ้าไม่ลดละเลิกปล่อยวางเราก็จะกอดมั่นขันธ์ถือมั่นในขันธ์ห้าพอขันธ์ห้าเบื่อแล้วก็ไปเอาขันธ์สี่ จากขันธ์สี่ก็ไปขันธ์หนึ่งจากขันธ์หนึ่งก็มาขันธ์ห้าอีกวนเวียนวันว่ายเวียนว่ายตายเกิดใน31ภพ31ภูมิเลยหาที่จบที่สิ้นของวัฏฏะไม่ได้เหมือนงูกินหาง ฉะนั้นการอบรมการเทศน์ก็ตามการอบรมธรรมก็ตามเราเพื่อให้น้อมธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้ามาศึกษาเรื่องมารห้าภาละห้าอินทรีย์ห้า เรื่องสิ่งต่างๆที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้ถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกธรรมแล้ว มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเห็นว่าทุกข์มีจริงเหตุของทุกข์มีจริงข้อปฏิบัติมีจริงทางแห่งพ้นทุกข์มีจริงเนี่ยสัมมาทิฏฐิ ความดำริออกจากกามไม่พยาบาทเบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นอย่างนี้ความดำริ วาจาชอบการวาพูดจาชอบการทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบนี่ตัวเป็นตัวศีล เนี่ยตัวเพียรชอบ เพียรกั้นไม่ให้เกิดขึ้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นทางจิตเนี่ยกั้นพยายามชำระของเก่าด้วยของเก่าที่มันมีอยู่แล้วอุปกิเลส16นั่นเองที่มันมีอยู่ในจิต พยายามชำระออกก็พยายามทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมเพียรพยายามรักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้เนี่ยสัมมาประธานสี่เรามาเรียนรู้ทุกวันทุกวันเรามาฟังพระเทศน์อะไร เทศก็ไม่รู้เรื่อง เทศก็ไม่เข้าใจเรื่องบาลีต่างๆ แต่เรารู้ว่าสิ่งนี้เราควรฟังบ่อยๆ เรียนรู้ศึกษาธรรมวินัยคำสั่งสอนของพุทธเจ้าตั้งแต่ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่นย่อเมื่อเรื่องจิตของเรา เรื่องจิตที่เรายึดมั่นถือมั่น มีอุปทานในขันธ์ห้าเนี่ย อวิชชาทำมีสังขาร สังขารให้มีวิญญาณ วิญญาณก็มีนามรูป นามรูป นามรูปคือร่างกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมีนามรูป นามรูปก็มีอายตนะ อายตนะคืออะไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง เนี่ยอายตนะ อายตนะก็มีผัสสะ ผัสสะคือการกระทบนะ ผัสสะวิญญาณ ผัสสะก็มีเวทนา เวทนาก็มีตัณหา ตัณหาหามาตันเรื่อย หามาตันเรื่อยๆ ตัณหามีความอุปทานความยึดไว้ พอยึดมากก็ทุกข์มาก ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เนี่ย อุปทานคือว่าความยึด พอยึดมากก็ทุกข์มาก นี่พอยึดไว้ พอยึดก็มีภพ ถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นก็อยากเกิดเป็นภพ อยากเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์ เป็นมนุษย์ เป็นพรหมเอง ไม่อยากไปพระนิพพาน นี่คือยังอยากเกิดในภพ พออยากเกิดในภพก็มีการเกิด เกิดขึ้นมา เกิดในครรภ์ เกิดในไข่ เกิดในเข้าไข่ เกิดผุดขึ้นลอยขึ้น กำเนิดทั้งสี่เนี่ย มันก็เวียนว่ายตายเกิดกำเนิดทั้งสี่เนี่ย เกิดใน แต่ว่าพระนิพพานเขาไม่มีการเกิดการดับ ไม่มีการเกิดการตาย มีแต่อมตะธาตุอันตมธรรมที่หลุดพ้นแล้วไม่เหนือความสมมุติทุกอย่าง เข้าสู่จิตสภาวะเดิมคือว่าจิต ใจจิตเป็นธรรมกาย จิตเป็นพรหมกาย จิตเป็นพุทธกาย จิตเป็นภูตกาย เนี่ยจิตดั้งเดิมของพระอรหันต์ท่านเป็นจิตบริสุทธิ์จริงๆ เราเรียนรู้มันก็ไม่เสียหายกัน ยิ่งเราได้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะมีความสุขในการฟังธรรม ในการเรียนรู้ศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนไม่เบื่อไม่หน่าย เพื่อจะเราคลายความกำหนัดยึดมั่นถือมั่นในอุปทานในขันธ์ห้านั้น เพราะเราต้องสอนตัวเองนะ อย่าให้ครูบาอาจารย์สอน สอนไปมันก็ถ้าเราไม่น้อมไปประพฤติบัติมันก็แค่นั้น เทศคือว่าเทศไปก็มันก็จบไป แต่เทศแล้วเอาธรรมนั้นมาสั่งสอนตัวเองให้คบบัณฑิตภายใน คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตหามรรคหาผลนะ มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็อยู่ในใจในกายในใจของเราเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้ทุกวันทุกวันสร้างเสริมศรัทธาปัญญาวิริยะสติสมาธิปัญญาแล้ว เราก็จะมีพลังในการสร้างคุณงามความดีมีศรัทธาไม่เบื่อไม่หน่าย เพื่อจะคลายความกำหนัดต่างๆ ศรัทธาปัญญามันต้องเป็นศรัทธาวิริยะความเพียรต่อเนื่องสติความระลึกได้ สมาธิความตั้งมั่น ปัญญาความรอบรู้เนี่ย มันต้องมีห้า ครบห้า ทุกกำลัง พละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในการสร้างคุณงามความดีเนี่ย เป็นใหญ่ในการไม่งมงาย ไม่เชื่อในมงคลตื่นข่าว เพราะคนเราเกิดมาทุกคนเกิดพร้อมตาย ไม่ว่าคนดีคนไม่ดี ฉะนั้นเราต้องเป็นคนดีที่ตายด้วยคุณงามความดี ตายด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมี เลือกเกิดได้ เลือกไปอยู่ประเทศสหรัฐก็ได้ เลือกอยู่ที่ LA อยู่ประเทศไหนก็อยู่ได้ เรามีทรัพย์ อิยทรัพย์ภายในแล้ว มีศรัทธา มีศีล มีหิริ มีโอตตัปปะ มีพาหุสัจจะ มีจาคะ มีปัญญาแล้ว อิยทรัพย์เจ็ดประการจะติดในจิตเราไป เราจะได้มีบารมี 10 สร้างมาเต็มถึงสองอสงไขยก็เป็นอรหันต์ได้ ถ้าสร้างไม่เต็มก็เพียรทำไป ทำไปไม่เบื่อไม่หน่าย ก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่เรามารวบรวมกันฟังธรรมะ รวบรวมกันมาสวดมนต์ รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี อันไหนที่เป็นบุญ เป็นกุศล เป็นบุญมี ไม่ว่าก่อนเข้าพรรษา ในพรรษา นอกพรรษา เราก็ทำตลอด เมื่อใดเรายังลมหายใจอยู่ เราต้องทำคุณงามความดีทุกวัน ทุกวัน มีความสุขในการฟังธรรม มีความสุขในการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อม บุญกุศลที่เราได้นี่ก็แผ่ให้บิดามารดา หมู่ญาติของเราทั้งหลาย หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา จงเป็นภวะเดชะ เป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ก็สิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ